ซี ซี พี จีนพยายามปิดความจริงทั้งหมดทุกวิถีทางให้ได้ แม้แต่ช่อง YouTube จีนที่นำเสนอข่าวน้ำท่วมจีน ยังถูก ซี ซี พี จีนสั่งปิดข่าวทั้งหมด จะมีก็แต่เพจของอาจารย์เดชานฤนาถที่เสนอข่าวต่างจากคนอื่นเขา แม้แต่การแจ้งพายุจำนวนหลายลูกที่ผ่านมา ก็มโนไปก่อนกรมอุตุนิยมวิทยาและจอเรดาร์ตรวจอากาศของทุกประเทศ เหตุผล เพราะมองเห็นจอเรดาร์คนละแบบกันนั่นเอง แต่เผอิญว่าการมโนของอาจารย์เดชานฤนาถยังไม่ผิดพลาด ก็แค่นั้น เช่นการบอกล่วงหน้าว่าจะมีพายุเกิดขึ้นถึงสามลูก ในที่สุดก็เกิดขึ้นสามลูกจริงๆ และเมื่อวานนี้แจ้งว่าจะเกิดขึ้นอีกสี่ลูกรวมเป็นเจ็ดลูก และในที่สุดวันนี้จอเรดาร์ก็เพิ่งตรวจเจอพายุอีก สี่ถึงห้า ลูก ตามที่อาจารย์เดชาระบุไว้ พายุทั้งเจ็ดลูกนี้จะต้องเข้าจีนที่เขื่อนสามผายักษ์ และในมณฑลที่มีแม่น้ำแยงซีไหลผ่านเท่านั้น ดังนั้นเมืองต่างๆในหลายมณฑลที่อยู่ติดแม่น้ำแยงซี จะต้องเจอกับพายุฝนถล่มอย่างหนัก ที่คนจีนหลายคนส่งข่าวมาว่าไม่เห็นฝนตกในเมืองเลย ยังเดินช้อปปิ้งแบบสบายกันอยู่ ฝนคงไม่ตกแล้ว คนไทยหลายคนก็หลงเชื่อว่าไม่มีพายุฝนเข้าจีนเลย เป้าหมายคือเขื่อนสามผายักษ์ของจีน และเติมน้ำในแม่น้ำแยงซี ในเมืองชนบทของมณฑลต่างๆ ที่ตอนนี้ก็อ่วมอรไทยกันอย่างหนักในหลายเมือง และมวลน้ำทั้งหมดย่อมไหลลงมาที่แม่น้ำแยงซีทั้งหมด เพื่อเข้าไปสมทบกับมวลน้ำจำนวนมาก ในเขื่อนยักษ์สามผาของจีน นั่นคือสิ่งที่ต้องไปลุ้นกันต่อว่า เขื่อนยักษ์ขี้คุยนี้จะอยู่ยงคงกระพันถึงแสนปีได้อีกหรือไม่ จะทนทานรับมวลน้ำจำนวนมาก สมกับที่ ซี ซี พี จีนได้คุยเอาไว้จริงไหม แต่ถ้าถามว่าเขื่อนยักษ์มีสิทธิ์ที่จะแตกลงไหมนั้น ก็รอลุ้นพายุอีกเจ็ดลูกที่พุ่งเป้าไปที่จุดของเขื่อนยักษ์สามผาทั้งหมด เพื่อทดสอบฝีมือของวิศวกรจีน ดูว่าจะสมกับที่คุยเอาไว้ไหม แต่ที่แน่ๆในตอนนี้ ซี ซี พี จีนถังแตกลงแล้ว ไม่สามารถปั๊มธนบัตรเพิ่มได้อีก เพราะมันเกินมูลค่าทองคำที่มีอยู่ในตอนนี้ จึงหันมาเล่นเงินระบบดิจิทัลแทน มันก็แค่นั้น เกมแบบนี้ดูง่ายมาก ประเด็นก็คือถ้าเกิดเขื่อนยักษ์บิดแตกหรือมีรอยร้าวแบบน่ากลัว มันย่อมหมายถึงการสิ้นสุดของมหาอำนาจจีน ซี ซี พี ในยุคของสีจิ้นผิง ที่จะไม่สามารถตบตาของอาจารย์เดชานฤนาถได้อีก ใครอยากเชียร์จีนก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่สำหรับอาจารย์เดชานฤนาถที่ได้เขียนบทความให้พวกท่านได้รับฟังตลอดสี่เดือนนี้ สีจิ้นผิงไม่ได้ฉลาดมากพอที่จะกลืนกินแผ่นดินไทยได้แบบง่ายดายอีกต่อไปแล้ว เพราะอย่างน้อยบทความนี้จะทำให้คนไทยแท้ๆหลายคนหูตาสว่างขึ้นมากกว่าในยุคของนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีที่ออกข้อกฎหมายเสียเปรียบจีนทุกประตู ยอมก้มหัวให้ประเทศจีนทุกอย่าง จากความอ่อนด้อยทางการบริหารทางราชการแผ่นดิน ซึ่งเพจของอาจารย์เดชานฤนาถพูดตรงๆ ไม่รับเงินใครหน้าไหนมาเขียนเพื่อป้องกันประเทศของตนเอง ใครที่อยากจะเป็นขี้ข้าของพวก ไอ โอ จีนก็ตามใจพวกมัน เพราะพวกนี้ไร้ค่า หาประโยชน์ต่อแผ่นดินของเราไม่ได้สักอย่าง เกิดมาเป็นได้แค่พวกภาระของแผ่นดินไทยเท่านั้น แล้ววันนี้เขื่อนยักษ์สามผากำลังเร่งระบายน้ำออกกันทำไม ไม่สามารถปิดบังความจริงได้ เพราะนักข่าวต่างประเทศต่างตั้งกล้อง และส่งทีมงานคอยตรวจสอบทุกเวลาอยู่แล้ว ประเด็นคือการเร่งระบายน้ำออกมาข้ามวันข้ามคืนของเขื่อนยักษ์สามผาในวันนี้ ปากประตูระบายน้ำออกกับระดับน้ำด้านล่าง มันแทบจะสูงเสมอกันแล้ว มันก็บ่งชี้ชัดว่าระดับน้ำด้านล่าง มันระบายออกไม่ทันทางทะเลจีนใต้ตะวันออกของนครเชียงไฮ้ แค่นี้วิศวกรที่เขาสร้างเขื่อนในทั่วโลก เขาก็ดูกันออกหมดแล้ว มันจะปิดบังความจริงได้นานสักแค่ไหนกัน ในส่วนของประเทศไทยเตือนขนของขึ้นที่สูง ลำพระเพลิง น้ำล้นสปริงเวย์แล้ว โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิง จังหวัดนครราชสีมา เตือนพื้นที่ลุ่มต่ำและใกล้เคียง ขนของขึ้นที่สูง เนื่องจากมีน้ำไหลเข้าเขื่อนปริมาณมาก จนน้ำล้นสปริงเวย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าปริมาณน้ำภายในลุ่มน้ำลำพระเพลิง ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ หลังจากที่ทางเขื่อนลำพระเพลิง ยังคงต้องเร่งพร่องน้ำเพื่อเตรียมรับมือกับพายุลูกใหม่ ซึ่งจะทำให้ฝนตกหนักเพิ่มขึ้น เป็นอุปสรรคต่อการบริหารจัดการน้ำ ส่งผลให้ปริมาณน้ำภายในลำพระเพลิงที่ไหลผ่านตัวอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เริ่มเอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ล่าสุดทางเพจโครงการชลประทานจังหวัดนครราชสีมา ได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ติดกับลุ่มแม่น้ำลำพระเพลิง ให้เก็บข้าวของ โดยระบุว่าด่วนที่สุดเก็บของที่มีค่าขึ้นที่สูง ปริมาณน้ำจำนวนมาก ล้นปากกระโถนสปริงเวย์ อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม จะทำให้การควบคุมปริมาณน้ำที่ออกจากอ่างเก็บน้ำเป็นไปได้ยากมาก หรืออาจจะควบคุมปริมาณน้ำไม่ได้ นายอำเภอโชคชัยออกติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด พร้อมประสานงานกับทางชลประทานในพื้นที่ ทำการยกบานประตูระบายน้ำภายในลำน้ำลำพระเพลิง รวมถึงลำน้ำมูลในพื้นที่ทุกบาน พร้อมนำเครื่องผลักดันน้ำมาติดตั้ง บริเวณจุดที่น้ำไหลผ่านได้ช้า เพื่อเร่งระบายน้ำและรองรับน้ำชุดใหม่โดยเร็วที่สุด ส่วนสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง ยังคงมีมวลน้ำจากลำน้ำสาขาของลำน้ำลำสำลาย ซึ่งเป็นลำน้ำสายแยกย่อยของลุ่มน้ำลำพระเพลิง ไหลลงมาสมทบ เนื่องจากการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในพื้นที่ในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ และอาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก นอกจากนี้ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หลังจากมีฝนตกตลอดทั้งวัน ทำให้ดินถล่มลงมาทับเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติ บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แต่ช่วงนี้เขาใหญ่ปิด ไม่มีใครใช้เส้นทางนี้ นอกจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ จึงไม่มีใครได้รับอันตรายจากดินถล่มบริเวณดังกล่าว